ผมไปลองขับมาแล้วครับ เจ้าคันนี้ Aion UT 420 Standard คันนี้เป็นรถอีกคันที่ให้มาเกินคุ้มจริงๆ สมรรถนะและช่วงล่างของเจ้าคันนี้ยังเหนือความคาดหมายของผมเองเหมือนกัน เหลือเชื่อกว่านั้นก็คือ แม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้น ก็ให้ระบบช่วยขับ Level 2 ที่บอกตามตรงเลยว่าในไทย ฟังก์ชันนี้รถราคาต่ำกว่า 700,000 ไม่เคยมีให้มาก่อน แต่ Aion UT คันนี้กล้าให้มา แม้กระทั่งกล้องรอบคันและ Blind Spot Aion UT จะเป็นรถอีกคัน ที่ถ้าคุณได้ลองขับได้ลองสัมผัสแล้ว จะหลงรักได้ไม่ยากครับ ก่อนจะไปรับชม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรา สนับสนุนโดย เหมือนจะเป็นลม นึกถึงยาดมหอม ถนอมจิต เรื่องค่าไฟแพง ปรึกษา JDK Energy Engineering แจ้งโค้ด CARMANIA TH รับส่วนลดเพิ่มอีก 5% นะครับ GAC Aion ได้ปักหลักการผลิตในไทย นับเป็นแห่งแรกนอกประเทศจีน และมุ่งหวังจะให้ไทยเป็นฮับการผลิตและส่งออกทั่วโลกสำหรับพวงมาลัยขวา โดยมีฐานการผลิตที่จังหวัดระยองสำหรับ Aion UT คันนี้ยังนำเข้ามาจากประเทศจีนอยู่นะครับ ไม่ได้มีการประกอบในไทยแต่อย่างใด จะมีด้วยกัน 2 รุ่นย่อยให้เลือกก็คือ Standard และ Premium ราคาจะแปะไว้ใน Description เผื่อมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังนะครับ โดยรุ่นที่เรารีวิวตามปกคลิปเลยก็คือรุ่น Standard หรือ 420 Standard ตัวเริ่มต้นนั่นเองครับ สิ่งที่จะหายไปหากเทียบกับตัว Premium มีดังต่อไปนี้ครับ ระยะวิ่งจาก 500 กิโลเมตร เหลือ 420 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ความจุแบตเตอรี่จาก 60 กิโลวัตต์อาวเหลือ 50.27 กิโลวัตต์อาวนั่นทำให้น้ำหนักตัวรถเบาลง 120 กิโลกรัม ความไวในการชาร์จจาก 80 กิโลวัตต์ เหลือ 70 กิโลวัตต์ แต่ทั้งสองรุ่นจะใช้เวลาชาร์จ 30-80% เท่ากันที่ 24 นาที แรงบิด 145 นิวตันเมตร ขณะที่ตัวท็อปจะได้แรงบิด 210 นิวตันเมตร แรงม้ารุ่นนี้จะได้อยู่ที่ 136 แรงม้า ขณะที่ตัวท็อปจะได้ 204 แรงม้า และคันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้า ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่ทดสอบกันสามารถทำได้จริงเกินกว่านั้นนะครับ ขณะที่พรีเมียมทำได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน 11.9 วินาที ขณะที่พรีเมียมทำได้ใน 7.3 วินาที ยางได้ขอบ 16 จากพรีเมียมที่เป็นขอบ 17 หลังคาซันรูฟหายไป ประตูฝาท้ายแมนนวล ฟังก์ชันระบายอากาศเบาะคู่หน้าถูกตัดออก เบาะคู่หน้าจะเป็นปรับมือจากพรีเมียมที่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ Wireless Charger ก็ถูกตัดออกไป ช่องชาร์จ Type A ด้านหลังหายไป และไฟส่องสว่างห้องสัมภาระท้ายหายไปครับ ถ้าออปชันเหล่านี้ คุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจอยู่ไม่จำเป็นต้องได้ใช้ ตัว Standard รุ่นนี้ก็เพียงพอแล้วครับ มาพาชมดีไซน์ตัวรถกันครับ โดยคันนี้อิงหลักการออกแบบจากแนวคิด UT Most Design และ Milan Design Aesthetics ซึ่งบ่งบอกถึงการผสมผสานความงามแบบอิตาเลียน เข้ากับฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย โดยมีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ ออกมาตอบโจทย์ความสุดขีดของเทคโนโลยี ดีไซน์สไตล์มิลาน และได้ความลู่ลม และความร่วมสมัยในรถเจ้าคันนี้นะครับ โดยมีไซส์ของตัวรถอยู่ที่กว้าง 1,850 มิลลิเมตร ยาว 4,270 มิลลิเมตร สูง 1,575 มิลลิเมตร ความกว้างฐานล้อหน้าและหลังเท่ากันคือ 1,600 มิลลิเมตร โดยมีระยะ wheelbase ล้อหน้าหลังอยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตร น้ำหนักของรุ่น Standard จะอยู่ที่ 1,580 กิโลกรัม สามารถนั่งได้ 5 คนสบายๆ โดยไซส์ของตัวรถเทียบเท่าในกลุ่ม BYD Dolphin MG4 และ Ora Good Cat ครับ เพียงแต่เจ้าคันนี้กว้างกว่าทุกคันที่ว่ามา และกว้างกว่ามากหากเทียบกับ BYD Dolphin เพียงแต่ความยาวจะเป็นรอง MG4 เท่านั้นครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut ด้านหลัง Torsion Beam ในแง่ความปลอดภัย แม้จะเป็นตัวเริ่มก็ให้มาไม่แพ้กัน ตัวรถยังใช้โครงสร้างเหล็กแรงดึงสูง 71% มีแอร์แบ็กแบบม่านด้านข้างยาวถึง 2.1 เมตร ป้องกันศีรษะกระแทก ส่วนตัวแบตเตอรี่เป็น magazine battery อันขึ้นชื่อ ที่แม้จะโดนบิดเป็นเกลียวถึง 180 องศา หรือกระสุนเจาะทะลุ เจ้าแบตตัวนี้ก็ไม่เกิดการลุกไหม้แต่อย่างใด ทั้งยังมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งช่วยป้องกันการชนระดับหนึ่ง เสริมความปลอดภัยไปอีกขั้น สีตัวถังภายนอกรุ่น 420 Standard นี้จะมีให้เลือกด้วยกัน 4 สี แต่จะไม่ได้หลังคาสีดำแบบรุ่นพรีเมียมนะครับ ได้แก่สีขาว Rococo White สีเงิน Cyan Silver สีไข่ Champ Beige และสีเขียว Emerald Green ครับ ส่วนสีภายในมีให้เลือกด้วยกัน 2 สีนะครับ คือสีดำ Midnight Black และสีเบจ Berlin Beige ด้านหน้านอกจากความโค้งมนแล้ว อย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์คือ Winky Headlight ซึ่งดีไซเนอร์ให้แววตาคู่นี้ดูภูมิฐานในขณะที่เส้นสายถักทอไปด้วยกัน และเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่น นอกจากไฟ Daytime ที่เป็น LED ตรงนี้แล้ว ยังมีไฟตรงแก้มข้างแบบ LED Matrix Cube Light ให้ด้วย เจ้าไฟตรงนี้ยังเป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติเปิดปิดเองตามแสงด้านนอก เปิดไฟสูงอัตโนมัติเมื่อไม่มีรถสวนมา และมีฟังก์ชันหน่วงปิดหลังดับรถให้ด้วย ทั้งนี้หมายเหตุว่าเจ้าคันนี้ไม่ปรับระบบไฟสูงได้แปรผันไปตามน้ำหนักที่บรรทุก หรือตามความลาดชันแบบรถที่มี Auto High Beam นะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นการปรับให้ตัวรถเปิดไฟสูงอัตโนมัติเท่านั้นครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าเป็นแบบไร้โครง และมีระบบล้างอัตโนมัติ หลังกระจกบานหน้ามีกล้อง ADAS มาให้ ด้านข้างครับ ล้ออลูมิเนียมอลลอยขนาดยาง R16 ไม่มียางอะไหล่เป็นชุดซีลซ่อมยางแทนนะครับ มือจับประตูคันนี้จะเป็นแบบกึ่งซ่อน ไม่มีความยุ่งยากในการใช้งานและดูสวยงาม โดยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวรถมีฟังก์ชันเปิดและล็อกประตูแบบไม่ต้องควักกุญแจหรือ KES เพียงเดินเข้าใกล้หรือออกห่างจากตัวรถ รถก็จะปลดล็อกและล็อกให้เอง ทั้งยังสามารถสั่งสตาร์ทรถได้จากระยะไกล ตัวกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าและพับด้วยไฟฟ้า ทั้งยังมีระบบทำความร้อนไล่ฝ้าให้ในตัว ช่องชาร์จอยู่ด้านขวาของตัวรถ มีระบบจ่ายไฟ V2L มาให้ DC Fast Charge ที่ 70 กิโลวัตต์ หากได้กำลังไฟตามนี้จะชาร์จ 30-80% ได้ใน 24 นาทีเท่านั้น และมีระบบ regen ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ เสาซีตกแต่งสไตล์แบบนี้ มีการใช้สีเดียวกับตัวรถ สลับงาน Gloss Black และชายขอบกันชนล่าง เป็นงานสีดำด้าน ซึ่งเป็นรอยยากพอสมควรครับ เน้นใช้งาน มาที่ด้านท้ายนะครับ ทรงกลมมนดีไซน์สไตล์มิลานทำให้ตัวรถดูสวยแบบมีสไตล์ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแบบธรรมดามาให้ ไฟท้าย LED เต็มโครม ไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟตัดหมอกหลัง อันนี้ไม่มีในใบสเปค แต่ผมแอบเห็นมานะครับ สปอยเลอร์ท้ายรุ่นนี้ก็ให้มา ตัวหนังสือไอออนงานโครเมียมอยู่ตรงกลาง UT อยู่ด้านขวา ชายขอบกันชนล่างเป็นงานพลาสติกสีดำด้าน ทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ดี ฝากระโปรงท้ายเปิดแบบแมนนวลด้วยไฮดรอลิกธรรมดา ข้อดีก็คือตอนซ่อมบำรุง ราคาเบากว่าฝาท้ายไฟฟ้าครับ แต่ใครจะเอาไปแปลงเป็นไฟฟ้าที่หลัง ผมก็แนะนำให้ถามในส่วนของประกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าประกันตัวรถจะหลุดหรือเปล่า แต่เชื่อว่าคงมีร้านที่ทำได้อยู่นะครับ ถ้ามีใครได้มีโอกาสติดในกระโปรงหลัง คันนี้จะมีสลักเปิดจากด้านในมาให้นะครับ ของที่ให้มากับห้องสัมภาระท้าย จะมีกรอบป้ายทะเบียน ไฟทับทิมสะท้อนแสง ใต้แผ่นปูรองก็จะมีกระเป๋าบรรจุชุดซ่อมยาง พร้อมห่วงลากจูง ภายในจะมีอุปกรณ์ปะรอยรั่ว มีวิธีใช้อยู่บนอุปกรณ์ และมีน้ำยาอุดรอยรั่วซึมให้พร้อม ทางขวาและทางซ้าย มีช่องใส่ของเล็กๆ เพื่อเปิดกระโปรงท้ายแล้วนั่งชมวิวท้ายรถนะครับ เบาะกดตรงหัวไหล่เพื่อพับลงได้ โดยสามารถแยกพับได้แบบ 60-40 ตัวแผ่นปูรองก็สามารถยกออก หรือปรับระดับความสูงของห้องสัมภาระท้ายได้ สามารถทำให้พื้นราบลงไปเพื่อเอาฟูกปูนอนในรถได้ เวลาไปแคมปิ้งนะครับ มาดูฝากระโปรงหน้านิดนึงนะครับ ตัวห้องเครื่องหน้าตาแบบนี้ ของเหลวที่ต้องดูแล มีน้ำยาหล่อเย็นมอเตอร์ น้ำมันเบรก และน้ำยาฉีดล้างกระจก แบตลูกเล็กต้องหมั่นเช็คเช่นกัน กล่อง ECU อยู่ตรงนี้ รุ่นนี้ไม่มีแผ่นฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงหน้ามาให้ จุดขายนอกจากรูปลักษณ์แล้ว ภายในคันนี้ทำเอาผมตาลุกวาวไม่แพ้กัน เพราะกว้างมาก ความกว้างของตัวรถเทียบกับ compact car ได้เลย เผลอๆกว้างกว่า compact car บางค่ายด้วยซ้ำนะครับ ตัวเบาะออกแบบมาเป็นอย่างดีกับสรีระของร่างกาย โดยมีรูปทรงคล้ายปีกผีเสื้อ ถ้าได้มาลองนั่งจะรู้สึกได้เลยว่านั่งสบาย วัสดุเบาะจะใช้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์ PVC กระจกขึ้นลงแบบอัตโนมัติสัมผัสครั้งเดียว One Touch ทั้ง 4 บาน พร้อมระบบป้องกันหนีบในตัว และ Air Auto Function ทำความเย็นอย่างรวดเร็ว มี Quick Heater มาให้ พร้อมทั้งระบบกรองฝุ่น PM 2.5 ให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้น มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ รวมถึงถ้าอิงตามใบสเปค จะมีระบบฆ่าเชื้อระยะไกลให้ด้วย เบาะหลังปรับองศาการเอนได้ และแยกพับได้แบบ 60-40 มีที่พักแขนตรงกลาง พร้อมช่องวางแก้วน้ำให้ครบ พนักพิงศีรษะสำหรับด้านหลังคันนี้ยังให้มา 3 ตำแหน่งด้วยนะครับ สามารถนั่งได้สูงสุด 5 คน เบาะผู้โดยสารตอนหน้า ตัวเบาะคนนั่งปรับมือได้ 4 ทิศทาง คือเอนขึ้นลงและเลื่อนเข้าออก ตรงนี้มันเป็นที่เก็บของนะครับ สามารถบิดเพื่อเปิดได้นะ แล้วก็มีตะข่ายกันของกระแทกข้างใน อาจจะเอาโทรศัพท์หรือว่าของพวกอุปกรณ์แต่งหน้ามาวางไว้ ตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้เขาเอาไว้ทำไมเนี่ย และอันนี้เป็นช่องแอร์ ซ้ายขวาแยกจากกัน ด้านหลังก็จะเป็นที่เหมือนเอาไว้เป็นกล่องใส่ทิชชู่อยู่หลังจอนะครับ ลิ้นชักเก็บของเป็นแบบเปิดหน่วง อันนี้เป็นที่แขวนถุงกับข้าวนะครับ รองรับน้ำหนักได้สูงสุด 3 กิโลกรัม แผงกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างมีมาให้ทั้งตำแหน่งคนนั่งข้างและตำแหน่งคนขับ จุดขายอย่างถัดมาก็คือ ระบบช่วยขับของตัว Standard แม้จะเป็นตัวเริ่มต้น แต่คันนี้ได้ Intelligent Cruise Control Level 2 มาด้วย ซึ่งมันจะเลี้ยวไปตามโค้งได้เองครับคุณผู้ชม อันนี้ถ้าได้ขับทางไกล ด้วยทุกอย่างที่ตัวรถคันนี้ให้มา ก็ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและสบายแน่นอน ตัวรถยังมี Voice Control รองรับการสั่งการภาษาไทย เวลาจะปลุกเราก็พูดว่า Hello baby
โปรดพูด
เรื่องสถานีชาร์จ คันนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพราะตัว map ค้นหาสถานีชาร์จแสดงให้บนแผนที่เลย รวมถึง bookmark สถานที่ที่เราใช้เดินทางบ่อย เพื่อค้นหาเส้นทางลัดหรือเส้นทางใหม่ๆ เพิ่มความสะดวกสบายไปอีกขั้น พวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้า multifunction นะครับ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยสามารถปรับแต่งได้ หลังพวงมาลัยด้านขวาจะเป็นเกียร์ กดปลายก้านเกียร์เพื่อจอด ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นระบบไฟและระบบปัดน้ำฝนนะครับ ถัดไปอีกจะเป็นจอ LCD ขนาด 8.8 นิ้วตามสไตล์รถแบรนด์ Aion ซึ่งเลข 8.8 นี้ยังเป็นเลขมงคลอีกด้วยนะครับ กระจกมองหลังธรรมดาปรับมือ ด้านบนเป็นปุ่มดับรถนะครับ โดยการกดค้างไว้ 3 วิก็จะเป็นการดับรถครับ ตรงกลางเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน และด้านขวาและด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็นไฟเพดานส่องสว่างสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าครับ ที่พักแขนตรงกลางมีกล่องเก็บของขนาดกลางมาให้ เบาะนั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 6 ทิศทาง Wireless Charger รุ่นนี้จะไม่ได้มานะครับ เป็นที่วางของธรรมดา ถึงอย่างนั้นก็ยังมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์อยู่ด้านใต้คอนโซลนะครับ มีช่อง Type A 1 ช่อง และ Type C 1 ช่อง เบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Hold อันนี้มีมาให้ ระบบหน่วงความเร็วแบบปรับระดับได้ Energy Recovery System แป้นเบรกปรับการตอบสนองได้ พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ปรับน้ำหนักได้ ระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นะครับ แม้จะเป็นตัว standard แต่ได้มาเท่าๆกันกับตัวพรีเมียมเลย คือได้ถุงลมและม่านถุงลมด้านข้าง ปกป้องรอบทิศทาง ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย มีมาให้ทั้งเบาะคู่หน้าและเบาะหลัง มีจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX Child Lock ล็อกการเปิดประตูป้องกันเด็ก แจ้งเตือนการเปิดประตูเมื่อมีรถมาด้านหลัง ระบบป้องกันการโจรกรรม และแจ้งเตือนการโจรกรรม Active Safety อันนี้ให้มายาวเหยียดจริงๆครับ ทั้งป้องกันล้อล็อก ABS กระจายแรงเบรก EBD ควบคุมการทรงตัว ESC และควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ VDC ป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSC กล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์รอบคัน 8 ตัว แบ่งเป็นด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 มี Blind Spot ให้ RCTA ก็มีมาให้ ช่วยเตือนเมื่อรถคันหลังเข้าใกล้ RAW ปลดล็อกอัตโนมัติหลังการชน เพื่อให้คนภายนอกมาช่วยเหลือคุณได้ เวลาเกิดอุบัติเหตุ ระบบตรวจสอบแรงดันลมยางก็มีมาให้ เจ้าคันนี้มีมาให้แบบเดียวกันกับรุ่นพรีเมียมเลย ยังไม่พอ ระบบช่วยขับก็ได้เช่นเดียวกัน ทั้ง Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ICA ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบเลี้ยวไปตามโค้งได้ด้วย อันนี้ไป test มาแล้ว ใช้การได้ประมาณ 80% นะครับ ในความเห็นผมนะ เตือนการชนด้านหน้า FCW ควบคุมไฟสูงอัจฉริยะ IHBC เตือนการชนด้านหลัง RCW เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ TJA เตือนเมื่อออกนอกเลน LDW พร้อมควบคุมให้อยู่ในเลน LKA แต่ถึงจะมีระบบไฮเทคพวกนี้ก็ไม่แนะนำให้ประมาทในการขับขี่นะครับ จอกลางหลักๆก็ใช้งานวิทยุได้ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ระบบนำทาง ระบบฟังเพลงออนไลน์ ระบบสั่งการด้วยเสียงอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้งภาษาไทยและอังกฤษ มี Hotspot 4G และ Wi-Fi ให้ในตัว แต่ตัวแพ็กเกจอาจต้องสอบถามกับที่ปรึกษาการขายอีกทีนะครับ
สำหรับใครที่สนใจ AION ของเรานะคะ AION ของเราอยู่ที่นครสวรรค์ AION เควินมอเตอร์ค่ะ มี AION ให้ดูทุกรุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Hitech HT AION V UT สามารถเข้ามาชมได้ แล้วก็มาทดลองขับได้ ศูนย์บริการไม่ว่าจะเป็นเช็คระยะ เข้า maintenance ต่างๆ ของรถ AION เข้าได้ที่นี่ได้เลยค่ะ ใครอยากเข้ามาทดลองขับสามารถติดต่อทักเพจเควินมอเตอร์ได้ หรือจะทักส่วนตัวมาหาเซลล์งามตาได้นะคะ เซลล์งามตายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ
ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณ AION เควิน จังหวัดนครสวรรค์ ที่ให้เราเข้ามาถ่ายทำและรีวิวรถในครั้งนี้ หากคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร โปรดแสดงความคิดเห็นเอาไว้ด้านใต้ได้เลยครับ ผมตามอ่านทุกคอมเมนต์ อย่างไรก็ดีก่อนตัดสินใจ อย่าลืมแวะไปทดลองขับ รวมถึงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม คลิปนี้ไม่ได้รวมเอาทุกมุมของรถคันนี้มาไว้ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเอาไว้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ